อ่ะลอยกระทงที่ผ่านมาหลายคนเขาก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่เขาก็ไปลอยกระทงกันใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ ใช่สิ
แต่ที่นี่ฮะที่สุรินทร์ที่นี่หมู่บ้านนี้ชาวบ้านเขามารวมตัวกันขอโชคขอลาภเฉยเลย มาขอโชคขอลาภจากต้นกล้วย
เฮ้ย
อ้าวไปดูกันหน่อยทำไมต้องมาที่ต้นกล้วยต้นนี้คือวันลอยกระทงที่ผ่านมาฮะคุณผู้ชมฮะมันตรงกับวันสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
อืม
และที่สำคัญวันนั้นมันเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาโอ้โหหลายคนมีความเชื่อเรื่องของโชคลาภไง
ค่ะ
ค่ะ
บางคนบอกมองเป็นวันอุบาท
เอ๊ย บางคนเขาห้ามโดนแสงนะ
ว้าย
อ่ะแต่บางคนบอกว่าก็เชื่อเป็นวันดีแล้วแต่ความเชื่อที่แตกต่างกันเนาะแต่บ้านเลขที่ตรงนี้ครับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่อยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ไปเจอกับเจ้าของบ้านคุณสิรินันท์เรียบร้อยเธอชวนพรรคพวกออกมาเธอบอกว่านี่คือฤกษ์ดีงามดีเพื่อนบ้านญาติพี่น้องมากันเพียบ
ค่ะ
เออ
มากราบไหว้กล้วยตานีพญานาค
โอ
อุ๊ย ยังไงอะ
้
โอ้บอกไม่ต้องลอยแล้วกระทง
เฮ้ย
มานี่ดีกว่าได้โชคได้ลาภแน่นอนแล้วดู
เฮ้ย นี่คือ
นี่เห็นไหมแทงพรวดแล้วก็โค้งโค้งเว้าๆอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับคือเจ้าของบ้านนะคุณสิรินันท์เล่าว่าสามีของเธอไปที่สวนหลังบ้านแล้วบังเอิญเห็นกล้วยตานีต้นหนึ่งมันแปลกเครือกล้วยมันโผล่มากลางลำต้นแล้วมีลักษณะคล้ายๆกับเศียรพญานาคเชื่อว่านี่นี่นี่เป็นการควบรวมกันเป็นการมิกซ์กันรวมกันฟิวชั่นกันระหว่างพญานาค
ค่ะ
อืม
กับเจ้าแม่ตานีโอ้โหมันจะเป็นยังไงล่ะ
โอ้โฮ
ยังไงอะ
ให้โชคคูณสอง
คูณเลยเหรอ?
เออก็ว่าอย่างนั้นไงก็เลยชวนเพื่อนบ้านมาขอโชคขอลาภกันแล้ววงไปอย่างเงี้ย
โอ๊ย
อืม
แล้วสิ่งที่เห็นน่ะชาวบ้านเขาไม่ได้เห็นเป็นตัวเลขนะ
คุณเห็นเหมือนหน้าคนไหม?
ใช่
เฮ้ย
นั่นแหละครับชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเจ้าแม่ตานี
โอ
แต่เหมือน ลักษณะที่ดิฉันเห็นเหมือนหัวกะโหลกมากกว่า
้
อ่าแล้วแต่จะมอง
ค่ะ
แล้วแต่จะคิดจินตนาการกัน
แล้วจะให้คิดเป็นยังไงได้นอกจากหัวกะโหลกเนี่ยล่ะคะ
เฮ้ย
อืมแต่ดูแล้วเนี่ยมันก็มีความเข้มขลังอยู่ก็เล่นมาตอนกลางคืน
เออ
ส่วนกล้วยทางบ้านก็มองว่าอาถ้าหากว่างวดนี้ไม่มาอ่ะเดี๋ยวตัดเครือออกมาแล้วก็ไปกินกันเลยดีกว่า
ก็นี่ก็มีแป้งแล้วนี่
อ่ะแต่มีแป้งแล้วทำไง
เออ ก็ ก็เดี๋ยวตั้งน้ำมัน รอ แล้วก็ฝาน
กล้วยแขกเหรอคะ?
ไม่ใช่ ไม่ใช่กล้วยแขกปะโถเอ้ย
เออ
แต่ให้ดูกันอย่างนี้เป็นเรื่องความเชื่ออย่างว่าเวลาเรามองเวลาเราเห็นอะไรเราก็คิดจินตนาการเอาบางคนถ้าถามผมนะผมก็มองว่าเห็นเป็นเหมือนหน้าฤาษีที่มีแบบว่าเครายาวๆ
ค่ะ คุณเห็น มีเครา อ๋อ เออ ดิฉันเหมือนเห็นเป็นลักษณะเหมือนหัวกะโหลก
อืม ดิฉันเห็นเหมือนน้องใบตอง
เนาะ
อืม
เออ
เออ
อะก็ว่ากัน
อ่ะคุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้นะครับ
ค่ะ